สำหรับผู้ที่มีปัจจัยมากหน่อยที่พอเหลือเก็บ
ครับ อื้อฮือ
เหลือเก็บก็อย่าแนะนำเป็นสมเด็จบางขุนพรหมรองลงมาก็
ครับ อืม
รองจากวัดระฆังกับบางขุนพรหมจะเป็นวัดชโย
ผมขออนุญาตถือนะครับผม
วัดชโยเนี่ย
ครับ
คุณเลรู้ไหมว่าสร้างพร้อมอะไร
อืม พร้อมอะไรครับผม
พร้อมวัดระฆัง หลวงปู่ทวดเนื้อว่านปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
แปด
แล้วก็จะมี
อืม
อีกรุ่นอีกนอกจากเตารีดใหญ่แล้วก็มีเตารีดเล็กอาปาเช่
ครับ โอ้โฮ อา
ที่เขาเรียกอาปาเช่เหมือนอาปาเช่
อา ๆ เหมือนอินเดียแดง
คือเรียกตามลักษณะอ่าเหมือนอินเดียแดง
นี่ Apache ใช่ไหม?
อาปาเช่เขาเรียกอาปาเช่เนี่ยเนื้ออาปาเช่ไม่เคยเจอเนื้อนวะเลยนะ
ครับ
เจอแต่เนื้อโลหะผสมอย่างเดียวต่อไปนี่นะที่เก็บได้
ครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
หลวงพ่อปานวัดบางนมโค
โอ้โฮหลวงพ่อปานนี่คือที่สุดของ
นี่พิมพ์ขี่ไก่หางพวง